พลิกเกมครับผมท่านผู้ชมพลิกเกมครับผมนี่ตีด้วยไข่ครับผมพลิกเกมพลิกเกม โอ้ย โอ้ยง่วงชิบเป่งเลย โอเค อาบน้ำหน่อยดีกว่า โอเค เอ้าโอ้โห ลุงอะไร ทำไมลุงไม่จ่ายค่าน้ำอีกแล้วเนี่ยลุงจ่ายแล้วนะรู้สึกเดี๋ยว ลุงเนี่ยลุงมาดูดิ เนี่ยที่ล้างมือลุงยังไม่ทำให้มีน้ำเลยเนี่ยลุงเอ้ยลุงคือลุงไม่ได้แจกค่าน้ำใช่ไหมเนี่ย คงงั้นแหละแต่จำได้ว่าจ่ายไปแล้วนะนั่นมันเดือนที่แล้วหรือเปล่าลุงอันนั้นลุงก็ไม่รู้อ่ะ งั้นผมไปแล้วนะไปไหน ก็คือผมตื่นมาอยู่ที่นี่ผมก็น่าจะรู้เลยว่าผมต้องไปไหนอ่ะโอเคนั่นแหละรู้หน้าที่ดีมาก ลุงนี่ เฮ้ย ไอรอนแมน งอไอรอนแมนโอเคผมก็สวัสดี ท่านผู้ชมกันด้วยผมอยู่กับผมดรีมคุงนะครับวันนี้ผมจะมาเปิด lucky block สู้กับไอรอนแมนนะครับผมร่างเขาก็ใหญ่อยู่นะครับผมถึงดูไกลๆอาจจะตัวเล็กแต่ไม่เล็กเลยนะครับผมโอเค VIP ของผมนะผมก็จะเป็นน้องบุ๊กกี้นะครับผมนะคนที่2ก็จะเป็นน้องเจไดเกมเอ๋อนะครับผมโอเคคนที่3ก็จะเป็นพี่แชมป์ KRK นะครับผมคนที่4ก็จะเป็นพี่เต้เซนไฟเยอร์นะครับผมคนที่5ก็จะเป็นพี่ไม้โฟร์เอเกมเมอร์ผมคนที่6ก็จะเป็นพี่เบียร์กี้นะครับนะโอเคผมก็ จัดไป นะครับผมก็จะเปิด lucky block สุด OP นะครับผมแล้วก็มาสู้กับ ไอรอนแมนนะครับผมเห็นน้องๆคือขอกันมาเยอะมากนะครับท่านผู้ชมครับนะ โอเคนี่ผมมี lucky block ประมาณเยอะพอสมควรเลยครับนะก็เจ๋งอยู่แหละนี่เก็บมา นี่บางอันก็มีน้อยนะครับก็นั่นแหละครับตามนั้นบางอันก็มี4บางอันก็มี8บางอันก็มี12บางอันก็มี9นะครับผมโอเค นี่ล่ะเยี่ยมเลย เราก็ปล่อยลุงวิทย์เขาให้เขาดูทีวีของเขาไปนะครับผมท่านผู้ชมครับเราก็จะมาเปิด lucky block กันนะครับผมก็วันนี้มันไม่ใช่วันหยุดแหละวิวอาจจะน้อยแต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะครับนะโอเค เปิดมาแล้วก็ขอบคุณน้องๆที่แบบว่าคอยบอกกันด้วยนะครับว่าพี่อันนี้ทำยังไงอันนี้ทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับแบบว่าคือพี่ไม่รู้ไงแล้วน้องก็มีน้องๆก็คอยช่วยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ โอเคนี่คืออะไรเอ่ย Hello ไม่มีอะไรเลย ชึบปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเราได้เตียงมา <laughs> เอ้ยโอ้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 ดู what the โอ้โหเจอกระต่ายหน้าโง่นะครับแล้วทำไมผมเป็นสตีฟอีกแล้ววะเนี่ยอ๋อโอเค เอ้ย no creeper ทำไมแต่ละตัวนี่มันโหดเหลือเกิน โอ้ เอ้ยซอมบี้นาโง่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 ซอมบี้แพ้ซอมบี้เด็กว่ะอย่าให้มีของนะเว้ยถ้ามีของบ้างงั้นเองจะหนาวนี่ไงได้มาแล้วรองเท้า1อัน ปึ๊บเปิดมาโอ้โหไม่มีอะไรเลยนะครับก็ VIP ก็จะแปลกตาหน่อยนะครับผมก็จะมีน้องๆนะผมที่เข้ามาดูนะครับผมก็ เอางี้ดีกว่าใครอยากเป็น VIP ของผมนะครับผมใส่ชื่อ เดี๋ยว แล้วบุ๊กน้องบุ๊กกี้ไปไหนวะเนี่ย ก็ถ้าเกิดใครอยากให้แบบว่ายังไงแบบว่า ในคลิปผมอะใครอยากมาเป็น VIP ผมก็สามารถเอาชื่อทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะผมก็จะเป็นให้เป็น VIP ได้นะครับ โอเค นะครับผมใครเป็น VIP ก็ใส่ชื่อในนี้ได้เลยนะผมก็จะมาอยู่ในคลิปผมนะครับเป็นนั่งแบบมานั่งดูอะไรอย่างนี้นะครับ จัดว่าแจ่มเลยนะครับไอเด็กหน้าโง่เด็กหน้าโง่เด็กหน้าโง่ไอเด็กหน้าโง่ไอเด็กหน้าโง่ โหกระต่ายนี่สีแดงหมดแล้ว ผมแพ้กระต่าย เฮ้ยผมแพ้กระต่ายแล้วเนี่ยโอ้ my fucking god dude โอเคเตียงนอนวางไว้นี่แหละ ปั๊บปั๊บโอ้ยได้แอปเปิลโหดมาครับท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรอะเราได้ไข่มาไม่รู้ไปทำอะไรนะ ฮิตอะคาวเอาไว้ฆ่าวัวเหรอโอเค จัดไปโอ้ยเออผมนึกว่าผมจะตกแล้วนะครับนี่เรามีบล็อกแบบว่าบล็อกไม่จำเป็นมาเปิดโยนมาของดีโอ้โหของโคตรดี ไม่นะ VIP ผม รอบแรก โอ้ VIP ผมเลยแต่พี่ไม้กับพี่เบียกี้แล้วพี่เบียกี้เป็นทำไมเป็นอย่างนั้นเนี่ย โอ้โห ก็ใครยังไม่ดูคลิปที่ผมปะทะกับพี่เบียกี้ตัวจริงก็อย่าลืมไปดูกันได้นะผมแล้วก็ในอาร์มคิลเลอร์แมนนะครับ โอเคแล้วก็มีใครอีกนะอ๋อแล้วก็มีที่ผม เปิด lucky block สู้กับ ฮีโร่บายนะผมก็มีพี่ไม้กับ พี่ไม้โฟเอ็กเกมเมอร์แล้วก็พี่แซมไซโคนนะผมที่ผมไปสู้กับฮีโร่บายนะก็ไปดูกันได้นะครับ โอเค โอ้ยนี่ผมขอปิด ไม่ปิดไม่ได้เลยอันนี้เอาปิดมันไม่ได้วะ โอเคมันปิดแล้วมันก็ไม่มีผลใช่ไหม งั้นเราก็ จะปล่อยมันไปดีไหมเนี่ยเพราะมันคายได้ยากมากนะครับ โอเค ขอให้อย่าไปทำอะไรกับไอ้นั่นก็พอนะครับ โอ้ค้างเลยครับ ขอให้อย่าไปไอ้เนี่ยอย่าไปโดนเจ้าไอรอนแมนก็พอนะครับผมถ้าไอรอนแมนผมตกนะ ถ้าไอรอนแมนผมตกแม้แต่ครั้งเดียวนะ รู้เรื่องนะ คือผมชนะเลย <laughs> เวอร์ไป นะครับ เอาเก็บมาสิโอเค GG ดูดมาป้าบได้มา80ก็ยังดีนะครับ ขอให้มีดาบดีๆสักอันเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปวะ อันนี้ เดี๋ยวอันนี้ผมลองดิ โอ้มันก็ไม่มีผลอะไรนี่หว่า จบแล้วเจ๊งแล้วเจ๊งแล้วนะครับเจ๊งแล้วเจ๊งแล้วเจ๊งละเจ๊งละโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหคือ ผมอยากจะบอกว่าไอรอนแมนเนี่ยเป็นอะไรที่ถึกมากนะครับผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะสู้กับเขายังไงนะครับ โอ้โห oh my god โหจริงๆนะครับผมบอกเลยไอรอนแมนเนี่ยโหดสุดๆเลยนะครับ โอเคผมต้องสู้กับเขาให้ได้นะผมสู้ไม่ได้คือแพ้นะผมก็จะเจอกัน3นัดนะครับ นะแต่ถ้าเกิดผมฆ่าไอรอนแมนชนะเลยเนี่ย ถ้าเกิดฆ่าไอรอนแมนชนะก็คือชนะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดผมแพ้เนี่ยผมก็ต้องเจอเขาอีกรอบหนึ่ง นะประมาณนั้นนะครับผม What the fuck ในกล่องไม่มีอะไรเลย ทำไม Lucky Block มันมีแต่ของดีๆฮะ คือรำคาญสุดๆก็ไอ้นี่แหละครับนะไอ้ อะไรวะไอ้เนี่ยไอ้นั่นแหละ ไอ้ dragon เนี่ย มึงรีบออกไปไกลๆจากกู กูไม่ไหวกับมึงเดี๋ยวนะ นี่โอ้โหปิวเลยครับท่านผู้ชมครับ ซิลทัศ ผมนี่เหนื่อยใจกับไอ้เจ้านั่นเลยครับไอ้บ๊อบเบสเนี่ยครับ ขอให้มีดาบโอ้ยทำไมวันนี้มันไม่ใช่วันของผมเลยอะนะครับท่านผู้ชมโอ้โห มีแต่ของเละๆ ใช่ครับวันนี้มันไม่ใช่วันของผม ฮึบจุบ โอเคมันไม่ใช่วันของผมใช่ไหม นั่นไงใช่ด้วยโอ้โหคลิปนี้อาจจะดูไม่สนุกหน่อยก็ต้องโทษเจ้า Ender Dragon นะครับผม เฮ้ยเนี่ยดูดิ ดูสิ อ่ะ ดูสิจะทำอะไรกูได้อีก โอเคปรามาครับเอ้ยเอ้ยนี่ โอ้โห มันร้ายจริงๆว่ะครับ โอ้ผมจะสู้กับไอรอนแมนเนี่ยผมจะฆ่ามันก็ฆ่ามันไม่ได้นอกจากผมต้องแบบว่าเสกของออกมาแล้วก็ฆ่ามันให้จบ งั้นเอาก็ได้ เพื่อทำการความให้ผมแบบว่าสบายใจ กูเอาดาบโหดๆเนี่ยให้แม่งรีบตายไปให้หมดเลย ไหนวะ อันนี้แล้วกันอันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกัน มึงมาสิมึงมาสิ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  ตายยากตายเย็นเหรอมึงอะตายยากตายเย็นเหรอมึงอะอะโถ รำคาญเหลือเกิน จริงๆไปนะครับผมก็ตามปกติเรียบร้อย bye bye จ้า bye bye จ้า <gasps> อะไรวะเนี่ย เหมือนผมอยู่ที่ไหนสักแห่ง อะไรอะ บูชายันเหรอ ไม่นะมันคืออะไร เฮ้ยมันยังมีนี่อีกหรือว่ามันจะคือ อะไรวะ จะแบบ ดาบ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 โอ้โห ในสวอต มันไม่ค่อยดีหรอกนะครับ แต่ก็ช่างมันครับ โอเค โอเคเปิดมาครับผมเปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ โอ้ กำลังจะบอกเลยว่าของดี โอ้ยวันนี้มันไม่ใช่วันของผมใช่ไหมตอบผมทีไม่มีดาบ OP เลยผมจะไปสู้อะไรกับไอรอนแมนได้วะเนี่ย โอ้โหขอแค่ดาบโหดๆอันนึงก็พอแล้วนะเนี่ย นี่คือไม่มีอะไรดีๆให้ผมเลยอะนะครับ โอ้ GGWP ครับผม นะ โอเค เอานี่มาบวกเลย นะครับ ผมว่าจะไม่บวกแล้วก็ต้องบวกจนได้วะครับ โอเคมา ถามว่า เครียดไหมนี่ตอบเลยว่าเครียดเลยเพราะมันไม่ใช่วันของผมแน่นอนนะ lucky block แบบนี้ นะผมจะไม่เอาเซตนี้มาอีกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เหลืออีกไม่กี่อันเองอ่ะนะครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุ้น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  เฮ้ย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  วันนี้มันเริ่มมาแล้วมันมาแล้วมันใช่มันเริ่มใช่วันของผมแล้วครับ มันเริ่มจะที่จะใกล้เป็นวันของผมแล้ว ใช่สิมันใกล้แล้วมันใกล้เข้ามาแล้ว ในกล่องนี้มีอะไรใช่เลยนี่แหละวันของผมนะครับ โอเค เก็บมาเลยนี่ไงนี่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 เก็บยามา ยาอะไรเอ่ยยาอะไรยาอะไร นี่โอ้โห heal potion อ๋อจัดว่าแจ่มเลยนะครับผมโอ้โหมีทองให้บวก lucky block อีกฟรีๆนะครับนะ แหม่ อะไรจะดีปานนี้เนี่ย นะแต่เรายังไม่ได้ดาบ OP มาเลยนะครับ โอเคผม เปิดต่อไปเปิดเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้มันมีทองอีกผมขี้เกียจไปแบบไปทุบมันนะครับ ขี้เกียจไปขุดมันอีกขี้เกียจแล้วนะครับเราปรงแล้วนะครับผมโอเคท่านผู้ชมครับ ปราบปราบปราบมาอย่างนี้แล้วก็บวก100ใช่ไหม yeah motherfucking bullshit แล้วเนี่ยบวก100ใช่ไหม yeah ลุงนี้ทำ2อันก็พอแล้วนะไม่ต้องเอาอะไรเยอะมากเพิ่มมา What the โอ้โหมืดเลย แล้วแต่นายใครยังไม่ดู Snowman Tsunami Snowman นะครับผมก็ไปดูกันได้ครับผมในเรื่องก็เป็นแบบว่า คือผมกับพี่แซมนะครับผมที่จะไปฆ่า Snowman เพื่อปกป้องเมืองของตัวเองนะครับผมเพื่อที่จะให้ไป บ้านเมืองสงบสุขนะครับผมแต่มันไม่ใช่เลยครับผมคือพอฆ่า Snowman เสร็จปุ๊บ สึนามิมาทันทีครับท่านผู้ชมครับนะ ก็เป็นในเรื่องที่แบบว่าจะว่า น้องๆดูก็สนุกอ่ะเชื่อผมนะใครๆดูก็สนุกได้นะครับ โอเคเริ่มมาอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยจะตายเอาจะตาย พูดอย่างไม่ขาดคำ มาแล้วมาแล้วเปิดมา รำคาญในกระต่ายหัวดอเนี่ยนะฆ่ามันกันดูดิดาบนี้มันโหดแค่ไหนดาบโอ้โห มันตีแรงจังวะ เออเฮ้ยมันตีแรงจังตีแรงจังวะตีหรือผมไม่มีเกาะวะ เกาะผมยังไม่พังนะ เออ นี่มันก็จะมืดแล้วนะ โอ้โห โอ้ยผมนี่เครียดเลยกับกระต่ายหน้าโง่เนี่ย ไอ้กระต่ายหน้าโง่ โอ้ เปิด เฮ้ยกระต่ายมันมาแล้ววะ โอ้ ของดี เย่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 นานๆที่จะมีของดีๆอย่างนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันไม่ใช่บวกร้อยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร นะ เอามาเรื่อยๆก่อน เอ้ผมมีนี่อยู่นี่หว่า ลืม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  โอเค โอเค นี่บวกร้อยแล้ว อันนี้ทิ้ง อันนี้ทิ้งนะครับ โอเคครับผมเรื่อยๆลอยนะครับเรื่อยๆลอยชึบชึบซิลทัศ นี่ซิลทัศอ่ะไม่เอาเก็บไว้ก่อนละกันนะครับซิลทัศมันคือมันไม่สามารถน่าจะเปิด lucky block ได้นะครับเท่าที่ผมรู้มานะครับ โอเคแล้วนี้ก็จะเป็นเจ้านี่ต่อร้อยนะครับนี่72 96 100ปัจจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ย อ๋อผมตกใจนึกว่ามันใกล้หมดแล้ว โอเค โอเค ชึบปั๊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 บนี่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 เอ้ยนี่แค่นี้ก็พอแล้วโอเคอันนี้ทิ้งไปไม่เอาแล้วเว้ยแล้วก็อันนี้3 2 1แปรบโอเคครับผมเปิดมา โอ้ เปิดมา โอ้เปิดมา เพชร แต่เราอยากสุ่ม lucky block โดยไม่ต้องบวกนะครับ เฮ้ยเหลืออันสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยยังเหลืออีกโอเค ยังเหลืออีก2อันสุดท้ายนะครับผมถ้าเกิดไม่มีของดีๆออกมาก็คือจบ <gasps> ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณสวรรค์ ถึงจะมีของดีแต่ก็ไม่มีอะไรบวกกับที่บอกได้แล้ว เอ้ยเดี๋ยว เราไอ้นี่อยู่ไหมอ่ะไอ NPC อ่ะไอ villager อ่ะที่เขาแบบว่ารับแลกของอะไรอยู่ไหมอ่ะ ไม่อยู่แล้วโอ้ ไม่กูไม่ยอมตายด้วยกระต่ายหน้าโง่แบบนี้ โอเค มา ได้เวลาประลองแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะก็เชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยดูจากเชิงก็รู้แล้วแหละว่าซูเปอร์แมนยังไงก็ไอรอนแมนยังไงเขาก็ต้องชนะอยู่ดีนะครับ3แต้มอยู่ที่เขาแล้วนะครับ เฮ้ยจบแล้วใช่ไหม โอ้ my fucking god dude oh shit โอเค คือถ้าถามว่าใจไหมก็ใจอยู่แหละครับแต่ก็นะ มา ไม่เป็นไร นะครับรอเชียร์ผมด้วยนะ VIP ที่เหลือที่เฮ้ย โถยก็ตบดาวเดนเลยโอเคมา ได้เวลาประลอง ได้เวลาประลองกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นเวลา เย็นแล้วนะครับผมโอเคไอกระต่ายน่าโง่อย่าตามกูมา เอ้ย อย่ามาเอ้ยเดี๋ยว ถ้าผมมีกล่องคราฟก็เป็นอะไรที่ดี ใช่ถ้าผมมีกล่องคราฟก็จะเป็นอะไรที่ดี ใช่งั้นผมขอทำการเสกไม้มาแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ขอเสกแค่กล่องคราฟก็พอก็ได้อะ กล่องคราฟอย่างน้อยก็ยังดีนะ โอเคกล่องคราฟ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 อยู่นี่อยู่ใช่อยู่ฝั่งนี้งั้นจะแลกของกับ ไม่แลก <laughs> เฮ้ยแลกกับไอ้นี่ก็ได้โอเค ครับผมก็วางไป โอเคนี้ก็ทิ้งไป ป้ามาแล้วก็เอาเป็น หมวกกับรองเท้า โอเคแจ่มไปเลยนะครับผมท่านผู้ชมครับ โอเคนี่ไงพอละนะครับไม่เอาอะไรมากละ โอเคผมก็นะได้เวลาประลองกันแล้วนะผมก็เชียร์ใครก็คอมเมนต์กันได้นะครับ อันนี้ไข่นี่มันสามารถแบบว่าฆ่าเจ้าไอรอนแมนได้นะครับโอเคก็ขณะนี้เป็นเวลา จะ1 ทุ่มแล้วนะครับผม ก็รอลุ้นกันนะผม โอเค ชืบมา พร้อมแล้วเว้ย พร้อมแล้วแหลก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  ทำไมผมแหลกวะเฮ้ย what ทำไมผมแหลก เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมแหลกแปลกๆวะ เฮ้ย ปึ๊บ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  โอ้นี่ไงไอรอนแมนมันเห็นผมแล้ว โอ้ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วครับท่านผู้ชมมาไอรอนแมน มาเลย โหอึดแค่ไหนเนี่ยดูดิยิงธนูไม่เข้าอ่ะนะครับ มานี่นี่ไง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 มาสิไอรอนแมนมาสิไอรอนแมนเฮ้อไอรอนแมนนี่ไงโอ้โหไข่โคตรโหดท่านผู้ชมเนี่ยแค่ไข่ก็เฟียวได้นะครับนี่ไงตบด้วยไข่เลยปะโถไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมนพลิกเกมครับผมท่านผู้ชมพลิกเกมครับผมนี่นี่ตีด้วยไข่ครับผมพลิกเกมพลิกเกมนี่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  ปรึ๊บ จะโหดไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก็ตบด้วยแอปเปิลตบด้วยแอปเปิลอ่ะ นี่ไงนี่ไงโอ้ยผมคิดว่าดาบไอ้ไนซอนนี่จะไม่โหดนะ โอ้โอ้ เจ็บนะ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 โอเคโอ้โหก็ตอนแรกผมก็นึกว่าโอ้โหเช้าเลยตอนแรกผมก็นึกว่าผมจะแบบเฮ้ยสู้กับไอรอนแมนไม่ไหวแน่เลยอะคือเลือดมันก็โหดอยู่นะครับแต่คือ ดาบนี้ <laughs> มันแรงจริงๆไม่ใช่มันมีไอ้นี่ครับผม Sharpness IV ครับนะต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมอ่ะก็ ชนะได้แบบว่า ไม่ต้องรู้ไม่ต้องลุ้นเลยว่าเป็นใครชนะนะครับโอเค แล้วผมก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะเว้ยนะครับก็อยากดูให้ผมสู้กับใครก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเยี่ย